สายตะวันออกใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวพี่มีองค์หนึ่งให้ ปิดตา
พ่อปู่ท่าล่อ
พ่อภูท่าล่อพี่ก็มี
เฮ้ยโอ้โห
สวัสดีครับผมนิวสุพรรณนะครับ
อ่าพี่ตั้งทีม
วันนี้ก็มาพบปะกันที่ร้านนะฮะส่วนนี้ก็เพื่อนผม
อาร์ตบุรการนะครับ บุรีเด็ด
ประกันแท้เจ็ดชั่วโคตร
ส่วนนี้ก็คือเสี่ยตี๋นะฮะ
พี่ชายพี่ชายสุดที่รักอ่า
ครับผมพี่ชายนะฮะ นะครับก็วันนี้ก็ มามอบพระเครื่องกัน วันนี้ก็ชุดใหญ่สายหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วเราก็มีโอกาสได้แบ่งปันความรู้กันนะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นะฮะฝากติดตามด้วยนะฮะ
รักเป็นมันตับเลยพี่
เพิ่งเออเพิ่งเพิ่งส่งแล้วได้บัตรมา
อืมรักไปแต่มันปักเลยอ่ะ
มันตึบเลย เฮ้ยมันสายตะวันออกใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวพี่มีองค์หนึ่งให้ ปิดตา
พ่อปู่ท่าล่อ
พ่อภูท่าล่อพี่ก็มี
เฮ้ยโอ้โห
ของพี่มีปิดตาพิมพ์กระต่าย
พ่อเอีย
อ่ะนี่ก็ คุยกับอ่า พี่ชายหรือเสี่ยตี๋ไปสักพักหนึ่งแล้วก็แกก็มีของอ่าเล็กๆน้อยๆที่จะมามอบให้ผม แล้วก็อาร์ตมนต์พระกาฬนะฮะก็จะเป็นอ่า หมากคุยปูเอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่ตัวจริงๆเลยนะ แบบนี้เนี่ยหายากมากแล้วก็อ่า อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดนะฮะปู่สุขวัดปากคลอง นะครับ ได้หายากมากเลยนะ แบบนี้นะแล้วพุทธคุณล้นหลามนะครับ นะ ก็ต้องขอบ ส่งเสี่ยตี๋
วันไหนว่างๆเดี๋ยวไปเปิดแผง เปิดโต๊ะ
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 โอ้นี่ เอ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปในกล้องใหญ่ก่อนโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมไอ้นิวสุพรรณนะครับนิวสุพรรณ
อ่าผมอาร์ตมนพการนะครับ
เออ แล้ววันนี้ก็ขึ้นร้านมาที่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะครับ
อ่า
ก็อยากจะฝากนะฮะให้มาติดตามผลงานพระเครื่องใหม่ๆ ในสายหลวงพ่อกวย แล้วก็เกจิทุกสายนะครับ ก็ลองขึ้นมาดูนะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまう。